สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าชม 10 อันดับนักเตะที่ได้รับค่าจ้างแพงที่สุดในศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับ จะมีใครบ้างครับวันนี้ต้องบอกว่ากัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนี่ หลังจากที่เงียบไปนะครับ ตอนนี้ได้กลับมีนักเตะระดับโลกเข้ามาอยู่กันมากมายนะครับอาทิคริสเตียโนโรนัลโด อิโกอินนะครับคูลิบาลี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น10อันดับกันก่อนเลยครับ อันดับที่ 10 ครับเป็นทางเอ็มเร่ ชานนะครับ ต้องบอกว่าเอ็มเร่ ชานเนี่ยนะครับย้ายออกจากลิเวอร์พูลมาอยู่ทางยูเวนตุสนะครับก็ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 5 ล้านปอนด์ยูโรต่อปีนะครับถือว่าสูงนะครับ ส่วนอันดับที่ 9 นะครับเป็นเลโอนาร์โด โบนุชชีนะครับที่ย้ายจากเอซีมิลานมาอยู่ทางฝั่งยูเวนตุสนะครับรับค่าเหนื่อยเบาๆครับอยู่ที่ 5.5 ล้านยูโรต่อปีนะครับ ส่วนอันดับที่ 7 นะครับเป็นคูลิบาลี่นะครับ อันดับที่ 8 นะครับเป็นคูลิบาลี่นะครับค่าเหนื่อยของเขานั้นอยู่ที่ 6 ล้านปอนด์ ต่อปีนะครับแต่ก็มีขยับครับทีมใหญ่จับตามองอยู่นะครับ ส่วนอันดับที่ 7 นะครับเป็นซามิเคมิล่านะครับ ซามิเคมิล่านี่ต้องบอกว่าออกจากทางเรอัลมาดริดก็ย้ายมาอยู่ทางฝั่งยูเวนตุสรับค่าเหนื่อยเบาๆครับอยู่ที่ 6 ล้านปอนด์ยูโรต่อปีนะครับส่วนอันดับที่ 6 เป็นดั๊กลาส คอสต้านะครับ ดั๊กลาส คอสต้านี่ต้องบอกว่าอยู่ทางฝั่งยูเว่เหมือนกันครับรับค่าเหนื่อยเบาๆอยู่ที่ 6 ล้านยูโรต่อปีนะครับส่วนนักเตะนะครับอย่างผู้รักษาประตูที่ต้องบอกว่าฟอร์มดีไม่ตกคานอันดับมาที่ 5 นะครับจารุจิตดอนนารุม่านะครับทางเอซีมิลานนะครับรับค่าเหนื่อยเบาๆของการนั้นอยู่ที่ 6 ล้านยูโรต่อปีต้องบอกเป็นดาวรุ่งนะครับแต่ดาวรุ่งพุ่งแรงจริงๆนะครับผู้รักษาประตูคนนี้ส่วนอันดับที่ 4 นะครับมิยาราสปายิบนะครับจากยูเวนตุสเช่นเดียวกันครับค่าเหนื่อยของทางเจ้าเด็กน้อยมหัศจรรย์คนนี้อยู่ที่ 6.5 ล้านปอนด์ต่อปี นะครับ โอ้โหนะครับส่วนอันดับ 3 เป็นเปาโล ดิบาร่านะครับจากยูเว่ครับโอ้โหต้องบอก <laughs> ทีมยูเว่นี่เกือบหมดเลยนะครับดิบาร่านี่นักเตะอาร์เจนตินารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 7 ล้านยูโรต่อปีนะครับ มาเป็นอันดับที่ 2 เป็นกอซาโล อิโกอินนะครับจาก นะครับ ยูเวนตุสนะครับรับค่าเหนื่อยเบาๆอยู่ที่ 8.5 ล้านปอนด์ต่อปี นะครับโอ้โหอันดับที่ 1 หนีไปไม่พ้นครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับหรือ CR7 นั่นเองนะครับต้องบอกว่าค่าเหนื่อยของเขานั้นมหาศาลจริงๆนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ค่าเหนื่อยของเขาเบาๆครับอยู่ที่ 31 ล้านยูโรต่อปี โอ้ใครเป็นลูกหลานคริสเตียโนโรนัลโดนี่ไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลยครับต้องบอกว่า โหดมากนะครับค่าเหนื่อยของแกนี่สุดๆจริงๆนะครับอันนี้ก็คือ 10 อันดับนักเตะนะครับที่มีค่าเหนื่อยที่สุดในศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยแล้วกันครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ